ทุกคนน่ารักมาก แล้วเขาเต้นกันเขาเล่นกันน่ารักมาก แล้วใดๆแล้วอลิสนางมาตลอดจ้ะ นางมาแบบ โดยที่ไม่ต้องร้องขออะ ดูดูธนดลทรงเขาอะไรเขา คือคุณอย่างหล่อครับ คุณอย่างหล่อคุณอย่างเท่ครับ แต่พอมาอยู่กับปายปายโอดิโอเท่านั้นแหละ คุณเปลี่ยนไป คุณเปลี่ยนไป กลายเป็นอลิสจะ ทันทีเลยอ่ะทุกคน คือแบบ เฮ้ย นางเอาใจแล้วอีกคนไปไปโอดิโอนางก็ไม่ค่อยกล้าเล่น นางไม่ค่อยหลังๆ ตั้งแต่มีเส้นด้ายขึ้นมานางไม่ค่อยกล้าเรียกอลิสมาก เพราะว่ากลัวธนดลเล่นด้วยไง กลัวธนดลแกงอะไรอย่างเงี้ย แต่ธนดลเขาก็ไม่แกงปายนะ ไม่กล้าแล้วก็ไม่บังคับปาย อืม ไม่แกง ไปไปโอดิโอก็ไม่ค่อยกล้าแกงคนโก้ แต่คนโก้ด้วยด้วยความที่แบบเพื่อนชอบไง อืม เพื่อนชอบทำได้ทุกอย่างกับเพื่อนที่ผมรัก ผมทำได้หมดแหละ ทำได้ทุกอย่าง จัดให้ไม่ขอยังจัดให้อ่ะ อลิสมาเองคือแบบ จริตมาเต็มจ้า จริตนางมามาก ทุกคน คือแบบ อืม ไม่รู้จะพูดยังไง ถึงขั้นต้องแบบให้เสกเข้าเสกออกเลยอะอลิสน่ะ อืม ประทับร่างขึ้นมาทันทีเลยจ้ะ ประทับร่างขึ้นมาทันทีเลยแบบว่า เอ็นดู ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี แล้วก็นางก็กลัวจะไม่หล่อนะ แต่ก็ยังแบบ อืม มาเองจ้ะ มาเอง
บอกแล้วใช่ไหมลิศ อย่าลงมา มึงก็ขยันโยนมาจังเลยนะ โอ้ย จริงๆลิศก็ไม่อยากลงมาหรอกนะคะ แต่พี่ปายเขาโยนมา ลิศก็ต้องเล่น ลิศไม่เล่นก็ไม่ได้มันขมมากเลย ลิศกินเมื่อกี้ลิศแสบท้อง พี่ปายจะไม่ทำกับลิศอย่างนี้ พี่ปายขา มันแสบท้องจริงๆนะคะ และถ้าพี่นุกด่าลิศแล้วใครจะช่วย ใครช่างผสมมาอย่างนี้ นี้ ยกกลับคืนไปเดี๋ยวมันพาผมกินอีก โอ้ยหอนทองบับบับหอนทองหอนทองบับบับ หอนทองบับบับหอนทองหอนทองบับบับ จักเหล่าอีหยังจักใจอีหยังมัดหลายแท้หอนทองบับบับหอนทองหอนทองบับบับ เหล่าเค็มเหล่าเค็ม ใส่เหล่าเค็มเหล่าเค็ม กินบ่เกินสี่หาจอกดอก รับรองว่านุกปลายต้องเมา หอนทองบับบับหอนทองหอนทองบับบับว้ายหอนทองบับบับหอนทองหอนทองบับบับ ตึ๊ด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  จังสี่มันต้องต่อเฮ้ย
จังสีมันต้องถอน
อีลิทมึงออกไปก่อน มึงสุดยอดมากเพื่อน โอ้ยแสบท้องจริงเนี่ย
เมื่อกี้ร้องเพลงว่าไงนะ
หอนทองบับบับ
อ่ะเพลงที่สอง
อ่ะเงือกอ่ะ เงือกเงือกงักงัก
จังสีมันต้องถอน
เออจังสี่มันต้องถอน
ก็มาบอกตั้งแต่เทือแรกโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเพื่อน
กลัวจริงจัง กูกินแก้วแหละกูเมา
ฮะ
มันหนัก
โอ้ฉี่ไรสักคัก
มึงยกรถ เอารถเพื่อน กินรถถือว่าเป็นวิตามินมึงเอาเลย
วิตามินซี
คนสั่งมาคือสิบอกให้ใส่มาเต็มเต็มน่ะนะเนาะ
รู้แล้ว
เจ้าของกัน แล้วดูแล้วดูมึงดูสีหน้าคนสั่งมากินน้ำโค้กขวดเดียวแก้วเดียวยังไม่หมด
นี่แหละไม่รู้จักโครงการเขาเหรอ
โครงการอะไรครับ
พี่อดน้องอิ่ม
ว้า พี่อดน้องอิ่ม
ฮะ
พี่อดน้องอิ่มนี่หมายถึงพี่อดข้าวให้น้องได้กินข้าว
ไม่พี่พี่อดเหล้าเพื่อให้น้องกินเหล้าอะไร
เห็นโต๊ะเห็นโต๊ะที่อยู่ข้างหน้าแล้วอยากร้องเพลงนี้ให้เขาจังเลย
อู้
แม่แม่สิงโตสาว
แม่เสือสาว อ่ะ
คุณคิดว่าคนไหนที่เซ็กซี่ที่สุดชี้ที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืนขึ้นหน่อยได้ไหมยืน ยืนขึ้น
แค่กางเกงเขาปีนก็หนักละ
ยืนขึ้นหน่อย ยืนขึ้นยืนขึ้น เชื่อหวานล้อมให้หลงรักเชื่อหวานรัก ให้หลงไหลเชื่อเราร้อนเหมือนดังไฟ ชิมได้ไหม แม่ให้ยีหน้าสาวในตาสวยปอดระทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงหน้าลองลิ้มชิมได้ไหม ยกแก้วอันนี้เข้าไปจะกึบนะครับน้องเจ้าสีเมาเลยเพราะมันเค็มมากเลย ฮะ กูแก่มาสำนี่ เอาใครบอกให้นั่ง ใครบอกให้นั่ง เชื่อหวานโลกให้หลงรักเชื่อหวานเราเต้นอย่างนี้
ให้หลงไหลเธอเราลอง
เร็วๆเขาร้องอย่าง
เหมือนดังไฟ
นี้อย่างนี้
ฉันพันใจ
เอาเอาเอาเต้นไปร้อง แม่สาว
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้มเธอเราร้อน
อย่างนี้ลุกลุกลุก
เหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ ขออีกสักนิดให้ส่งจุ๊บสักทีได้ไหม
เต้นให้เซ็กซี่คนนี้ได้ไหมรับรองเจ้าสิได้ผัวอยู่ในร้านนี้กลับบ้านไป กูเมื่อยเมื่อย เฮ้ยพี่คนนี้เงียบมากเลยเอามาเต้นสักเพลงดิ
พี่คนไหน
พี่คนนี้นั่งอยู่เงียบมากนิ่งกิ๊บเออ
นี่เหรอ
กูอยากเห็นพี่เขาเต้น
อ่ามาพี่